สามเซเลบรุ่นใหญ่ที่กำลังเห่อหลานอย่างหนัก เริ่มที่ปิ๋มอวิกาแจ้งเจนกิจ แห่งสยามไวเนอรี่ กลายเป็นคุณยายสุดแซ่บไปซะแล้ว เมื่อแป้งพลอยวรินทร์ทรงปกรณ์ ลูกสาวและลูกเขย เหยาชาญเดช สัจจชัยนนท์ มีทายาทน้องโรสลิน หลานสาวหน้าตาเอ็นดู มาให้คุณยายปิ๋มอวยไม่หยุด เรียกได้ว่าเห่อไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เลยทีเดียว ส่วนอีกหนึ่งคุณยายสายแฟชั่นนิสต้า อุ มณฑ์ลัชชา สกุลไทย เซเลบรุ่นเก่าที่มาพร้อมกับทรงผมบ๊อบ ทรงเอกลักษณ์ และแว่นตาดำ กับเสื้อผ้าแบรนด์ดังที่ทุกคนมักเรียกเธอว่าแม่อุ ตอนนี้ได้ขยับฐานะใหม่เป็นคุณยายอุ เมื่อลูกสาวสุดที่รักพาเพื่อนชุติมนต์ ที่แต่งงานกับเต้สุรัตน์จรัสรุ่งโรจน์มาได้สองปีกว่าแล้ว ได้ให้กำเนิดหลานสาวตัวน้อยเมื่อช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมา พร้อมตั้งชื่อสุดเก๋ว่าน้องจุนย่า จุนยรัตน์จรัสรุ่งโรจน์ ปิดท้ายที่มีมี่ศุภมาส ลักษณวิศิษฏ์ เซเลบรุ่นใหญ่ที่ยังสวยพริ้ง แต่ก็ต้องมารับบทคุณยายยังสาว เมื่อลูกสาวคนสวย น้องมิวกี้จิราภาลักษณวิศิษฏ์ กับลูกเขย เคนปวีสมประสงค์ มีทายาทให้เชยชม โดยมิวกี้ได้คลอดบุตรชายเมื่อปลายเดือนตุลาปีที่แล้ว และตั้งชื่อว่าน้องอเล็กซ์ ธนุสรณ์ หลานชายสุดจิ้มลิ้มที่คุณยายหลงไหลไม่หยุด พร้อมช่วยเลี้ยงและยิ้มง่ายอารมณ์ดี แถมยิ้มสู้กล้อง อนาคตดาวโซเชียลไม่แพ้คุณยายเลยทีเดียว